ม ตีนขึ้น
เฮ้ยมันสะกิดผมพี่มันสะกิดผม
เออสะกิด
ดาวหนึ่ง ดาวสอง เฮ้ยพี่หลังเข้าผม ดาวสาม
มีหลังเข้าด้วยอ๋อไอตัวนี้
พี่ดาวสามแล้วพี่
เออเอาดิเอาดิน้องน้องเอาเลยน้องน้อง
พี่อยู่ผมพี่พี่ พี่อีกวันอีกวันสวย
สวยสวยครับสวยสวยมันคือแพะ อืม
อยู่ตรงผมเลยเนี่ย โดนถามสิพี่
โดนใบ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 
เคเคพี่เค พี่ชาร์จแทนผมหน่อยเรียกผมจะหมด ดาว
แน่ แน่ ไม่ สงสารพี่เข้าสุดแล้วน้อง
มันเปิดล่าผมแล้วพี่
อ่าเปิดล่าเปิดล่าใช่ปะพี่วิ่งเว้ย
ดาวพี่ดาวดาว
มันคือ ทิศ
ไปพี่ไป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 
NW อ่ะบ้านนั้นนะบ้านนั้นนะมี
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เห็นอยู่เห็นอยู่
ดาว
ชุบมันชุบมันชุบมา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 
เข้าไปเข้าไปเข้าไป กำลังตามกำลังตามกำลังตาม ดาวยังดาวยัง
เจ็บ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 
กูเข้าขวาไอ้เกมเข้าซ้าย
เอาอะไรมา
ตายยังตายยัง
โดนกูหลอกแล้วเนี่ย
เอาดิ
โอ้ยเกมไม่ได้เข้าซ้ายเหรอ
เจ็บอะเจ็บอะ
โดนโดนโดนหนักอยู่ ดาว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 
สวยสวยสวย
เฮียแม่งมีตัวโคบอยู่ไกลๆด้วย แม่งโคตรเวอร์ อิวกูมาแล้ว อันแน่ รอเล่นหัวกู กูจะตายกูจะตายกูจะตายหน้ากูหน้ากูหน้ากูโคบกูหน่อยดิ โคบกูหน่อยดิ ดาวหนึ่ง เออเฮ้ยมันลุมกูมันลุมกูมันจะลุมกู สามหนึ่งสอง เอ้ยมีชุบกัน สาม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 เกมสาม มีควายไม่